คิดจะปลูกทุเรียนนะปลูก ยังไงก็ ตายคิดท้อแล้วท้ออีกนะหมดเงินไปเยอะขนาดปลูกต้นเดียวปลูกไว้ดู ก็ยังตายสวัสดีนะครับ เพื่อนสมาชิกคุณปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับจากช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาตอบปัญหาว่านะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ทุเรียนกับ ภาคอีสาน มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง คำถามนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันมาได้ยังไงนะครับ แล้วปลูกทุเรียนที่ภาคอีสานมันจะเป็นยังไง มันมาด้วยกันได้ยังไงบางคนก็บอกว่าปลูกไม่ได้มันตายบ้างปลูกไม่ติดบ้างไม่ได้ผลผลิตบ้างนะ และนี่คือคำตอบนะครับว่าทำไมผมถึงกล้ามาปลูกอยู่ที่บ้านของผม คือมุกดาหารนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่านะครับทุเรียนอีสานปลูกยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับเนื่องจากนะครับ สภาพอุณหภูมิในภาคอีสานเนี่ยดินมันไม่ค่อยดีนะเป็นดินร่วนปนทราย อากาศก็ร้อนจัดนะครับฝนก็ไม่ค่อยมีนะครับภาคอื่นเขา ฝนนี่แทบจะทุกฤดู นะครับแต่ ภาคอีสานเนี่ย มัน มีแค่3 เดือนเองนะครับ ทั้งอากาศหนาวนะ ก็หนาวจัดทั้งลมแรงนะครับแต่นะครับด้วยความเชื่อของผมและความตั้งใจของผมเนี่ย ผมไม่เคยยอมแพ้ผมจึงนำมาทดลองการปลูกว่าเฮ้ย เราลองปลูกดูสิมันจะเป็นยังไง ลองก็คือทดลองให้รู้เลยว่า มันปลูกไม่ได้จริงหรือนะครับ ผมเลยทดลองมานะครับก็คือการเก็บความรู้อะไรต่างๆเนี่ย นะครับตั้งแต่เรื่องดินเลยนะครับตั้งแต่เรื่องดินนะครับดินน้ำนะครับ ดินน้ำสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสามสภาพอากาศเป็นสิ่งสำคัญส่วน สิ่งประเด็นรองลงมาคือเรื่องปุ๋ย เรื่องยาเนี่ย ก็เคล็ดลับก็มีแค่นี้ครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าช่องนี้นะผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่ออวดอ้างว่า ตัวเองเก่งนะผมก็ไม่ได้เก่ง ผมก็ยังเรียนรู้ศึกษาเหมือนใครหลายๆคนนะครับแต่นะครับ ผมก็มีเคล็ดลับหรือมีความรู้จากที่ตัวเองเคยปลูกเคยทดลองมาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่คิดจะปลูกทุเรียนนะปลูก ยังไงก็ ตายคิดท้อแล้วท้ออีกนะหมดเงินไปเยอะขนาดปลูกต้นเดียวปลูกไว้ดูก็ยังตายนะครับ ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ ว่าทำไมผมถึงปลูกได้ทั้งๆที่ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันทุเรียนผมก็อายุ3 ปี 4 ปีเหมือนกันนะครับว่าทำไมผมถึงปลูกได้เราต้องรู้หลักใจความอะไรก่อนในการปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเนี่ยเรื่องดินเรื่องน้ำสภาพอากาศหลักๆนี่คือสิ่งสำคัญในการปลูกทุเรียนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องสภาพอากาศหลักๆคือ3ตัวนี้คือเป็นตัวหลักๆเลยที่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็ ไม่ติดนะครับการดูแลเอาใจใส่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการดูแลเอาใจใส่ทั้งการวิเคราะห์โรคและแมลงเนี่ย การวิเคราะห์ต่างๆนานาเนี่ยแมลงรบกวน ขาดธาตุอาหารจะเป็นยังไงจากสภาพอากาศเป็นยังไงเนี่ยผมอยากมาแชร์ประสบการณ์จุดนี้วิเคราะห์เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่าการปลูกทุเรียนมันต้องทำยังไง ง่ายๆครับสำหรับคนที่จะคิดจะปลูกทุเรียน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนที่ผมบอกคือดินน้ำแล้วก็สภาพอากาศแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการปลูกทุเรียนเนี่ยเรามาวิเคราะห์ก่อนเลยอันดับแรกก็คือ1นะสภาพอากาศในพื้นที่ ของคุณนะครับ สภาพอากาศพื้นที่ของคุณมันเป็นยังไงในแต่ละปีนะครับ ถ้าสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมเราก็ต้องมาคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะปลูก คนอื่น ลงทุน 10,000 บาทแต่เราลงทุน 50,000 อย่างเงี้ย เรามาคิดดูก่อนว่าสภาพอากาศมันเหมาะสมหรือเปล่า พอถึงหน้าฝนแล้ว เราจะมี น้ำไหม และฝนจะตกแบบไหน ตกตลอดไหมพอถึงหน้าฝนมา พอเรารู้เรื่องสภาพอากาศในพื้นที่ของเราแต่ละฤดู เราก็จะมาบริหารจัดการเลยว่า เรื่องน้ำเขาเนี้ย เรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญเลย ร้อนฝนหนาวแต่ละฤดู โดยเฉพาะถ้าเป็นภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ย มันจะมีปัญหาในช่วงเฉพาะหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือน้ำมัน มี ถ้าเรามาวิเคราะห์ก่อนว่า ในแต่ละปี12เดือนเนี่ยน้ำเราจะหาแหล่งน้ำมาจากที่ไหนมา ใช้สำหรับสวนทุเรียนของเรานะ อันดับที่3ก็คือเรื่องดินนะ ผมพูดไปแล้วก็คือนะครับ สภาพอากาศเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องดินนะ เรามาวิเคราะห์ก่อนเลยว่าสภาพดินในพื้นที่ของเรามันเป็นยังไง ดิน เป็นดินเหนียวไหม เป็นดินทรายไหมหรือเป็นดินร่วนปนทรายหรือเป็นหินลูกรัง เรารู้พื้นที่ดินของเราและเราจะจัดการยังไงถ้าดินเหนียว จะมีปัญหาเรื่อง เวลาหน้าร้อนมาก็คือดินมันแข็ง การระบายน้ำที่ไม่ดีทุเรียนมันโต ช้าถามว่ามันปลูกได้ไหมมันปลูกได้ คนอื่นเขาลงทุนแสนแต่คุณ ลงทุน1 ล้านบาทอย่างเงี้ยมันคุ้มหรือเปล่า ถ้าเป็นดินทรายดินทรายก็คือเป็นดินที่เก็บน้ำไม่ค่อยอยู่เขาเนี่ย และไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุหรือไม่ค่อยมีปุ๋ย เราก็ต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุหรือ ให้ปุ๋ยบ่อยๆ แต่ถ้าเป็นดินร่วนปนทราย ก็จะมีปัญหาเวลาหน้าฝน ฝนมันตกมาหน้าดินมันจะชะล้างสูญเสียธาตุอาหารในดินพอเรารู้เรื่องสเต็ปแบบนี้ทั้ง3อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเรื่องน้ำเรื่องดิน พอเรา คิดทีละ step step แบบนี้และเรามาคำนวณว่า เราสมควรปลูกหรือไม่ปลูก ถ้าเราคิดจะปลูกดินของเรามันเป็นแบบไหน ดินของท่านมันระบายน้ำได้หรือเปล่า น้ำขังไหม น้ำขังมันขังนานแค่ไหนชั่วโมงหนึ่งหรือวันหนึ่ง2 วันเดือนหนึ่ง เรามาวิเคราะห์แบบนี้ นะครับส่วนการปลูกเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับเรามาดูเลยว่าดินของเราเป็นดินที่ระบายน้ำได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นดินที่มันระบายน้ำได้ฝนตกมาและน้ำไหลหนีหรือน้ำไม่ขังเกินหนึ่งชั่วโมงเราไม่จำเป็นต้องไปยกโคกให้สิ้นเปลืองตังค์ครับเก็บเงินที่จะไปยกโคกให้มันสวยๆเหมือนคนอื่นเขาเราไม่จำเป็นครับเพราะว่าดินของเรามันระบายน้ำอยู่แล้วมันได้รับการระบายน้ำหรือน้ำไหลหนีอยู่แล้วแบบนี้เราไม่ต้องไปทำเราปลูกแบบธรรมดาไปเลยเอาไปตั้งแล้วก็เอาดินกลบข้างๆเอาจบแค่นี้พอ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่น้ำมันขังน้ำมันซึมเนี่ย น้ำมันแฉะอยู่ตลอด ทั้งปีแบบเนี้ย เราก็มาพิจารณาว่าถ้าเรายกโคกเป็นโคกซาลาเปาเนี่ย มัน แก้ปัญหาได้หรือเปล่า ผลระยะยาวมันจะเป็นยังไงเราต้องได้เอาดินมาเติมตลอดไหมเนื่องจากน้ำมันซึมอยู่ตลอดไหมเนี่ยถ้าเรามาพิจารณาเรื่องดินเราแบบเนี้ย เราก็มาคิดว่าเราสมควรหรือไม่สมควรนะครับ ดินที่ไม่เหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับสำหรับทุเรียนครับยกเว้น พื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ที่มีน้ำซึมอยู่ตลอดเวลาน้ำไม่ระบายนะครับและก็เป็นพื้นที่ที่ดินของท่าน มีสภาพความเป็นกรดนะครับเป็นกรดเพราะนะครับดินเป็นกรดจะทำให้ ตามมาหลายๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรคเชื้อรานะครับอย่างเช่นเชื้อราไฟทอปธอรา เชื้อราทางรากนะครับ ส่วนนะครับ pH ดินก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ pH ดินของท่านจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ไม่เกิน 7 นะครับประมาณนี้นะครับเพราะจะทำให้ เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับ ปลูกทุเรียนครับไม่ว่าจะเป็นปลูกทุเรียนหรือพืชทุกชนิดนะครับค่าดินเป็นสิ่งสำคัญนะครับการเรียนรู้สภาพภูมิอากาศในพื้นที่ของท่านครับโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยลมจะแรงแบบนี้นะครับลมจะแรงปัญหาที่จะตามมาก็คือทำให้ทุเรียนนะครับใบเหลืองใบไหม้ แล้วก็ตายในที่สุดนะครับถ้าเราพิจารณาตามนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาได้แล้วเราจะต้องมาคำนึงอีกว่าเราที่จะต้องปลูกหรือไม่นะครับถ้า ปลูกได้แล้วจะโตไหม มันจะสิ้นเปลืองไหม นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ การเริ่มต้นก็เริ่มต้นประมาณนี้นะครับการปลูกทุเรียนเริ่มต้นจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับผมก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า ก่อนที่ผมปลูกทุเรียนผมมีเคล็ดลับยังไง นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมาบอกอธิบายให้เพื่อนสมาชิก ชมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ ก่อนที่จะปลูกทุเรียนนะครับมือใหม่นะครับโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับเราต้องเรียนรู้เตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะมาปลูกทุเรียนเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนสมาชิก คนที่จะปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับ ว่าก่อนที่ท่านจะปลูกทุเรียนท่านต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ปัจจัยสิ่งที่สำคัญ อะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องดินเรื่องสภาพอากาศเรื่องน้ำในพื้นที่ที่ของท่านจะปลูกนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ มีสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกคนที่ปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับ จนประสบความสำเร็จนะครับ มีทุเรียนโตจนอายุ 4 ปี 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ ตายก็ปลูกใหม่ครับ ทุเรียนเรียนรู้ ทุเรียนเรียนไม่จบนะครับ ปลูกทุเรียนไม่ตายไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดี ครับผม